วันนี้เรามา
ทำยังไงบ้างครับ
มันจะอร่อยสักแค่ไหนนะคอปเปอร์เห็ดทรัฟเฟิลอร่อยมากทุกคน เนื้อวากิว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามา
ทำยังไงบ้างครับ
เราก็มากับเพื่อนนะครับ มานั่งรอคิวสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างใน มันจะอร่อยสักแค่ไหนนะ ก็คอปเปอร์นะครับนอนๆเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะมีอะไรน่าอร่อยและ ดูดีน่ากินบ้างไป โอเคครับ เดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะก่อน สวัสดีครับ เห็ดทรัฟเฟิลอร่อยมากทุกคน เนื้อวากิวโคตรใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิว โอเค คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะไปทำอะไรกันต่อก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย